ขออนุญาตอ่าถ่ายรูปนะคะ คุณแม่ ตอนนี้หนูอยู่ที่บ้านอะไรคะ
บ้านสว่าง
บ้านสว่างตำบล
หมู่เจ็ดตำบลโพชัย
โพชัย
ตำบลโพชัย อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
พนมไพร
ขุนขนคูโบต้า DC หนึ่งสองศูนย์หนึ่งศูนย์แปดนะคะ ของลูกค้าคุณฟ้ารั่นนะคะ ขอให้ค่ำคูณค่ำคูณร่ำรวยร่ำรวยนะคะ เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทาง ขออนุญาตถามคุณแม่กับคุณฟาลันสินค้าของเฮาตรงปกบ่คะแม่
ตรงปกอยู่ครับ
ตรงปกบ่แม่
ตรงนี้จ้ะ
ตรงปกพอใจอยู่บ่แม่
ฮะ สิพ่อตัวมันปานนี้แล้ว เพิ่นเอามาให้แล้ว
งามบ่
อ่างามอ่า
งาม อีหยังกับป๋า
งามกว่าตัวเก่าเนาะ
งามกว่าตัวกัน <laughs> คุณฟาลั่นพอใจไหมคะ
พอใจครับ
เอ่อสินค้าเหมือนเหมือนกับลงใน YouTube กับ TikTok บอ
เหมือนครับตรงเลยครับ
เหมือนนะคะ ขอบพระคุณมาก ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยยิ่งยิ่งนะคะ เฮงเฮงปังปังๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ด้วยด้วยไหลมาเทมา
รวยๆค่ะรวยๆไหลมาเทมา อย่าลืมนะคะเจ็ดสองแปดแปดสองเจ็ด
โอ้